สอบเสร็จแล้วเว้ย ที่ยากอย่างวะ
ก็กูบอกแล้วให้มาติวกับกู
เฮ้ย คนเราก็ต้องมีเวลาให้แฟนด้วยดิวะ
โอ้โห
คนโสดไม่เข้าใจหรอก
มึงพอเลยมึงหยุดเลย
นี่ไอ้ตั้ม กูยังอยากจบพร้อมมึงอยู่นะเว้ย
โอ้ซึ้งเลยว่ะเพื่อน
แต่คนที่เหลือแค่กูกับไอ้ก้าสองคนแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่
เฮ้ยเดี๋ยว หยุดก่อน แล้วเรื่องมึงกับพี่ไนท์นี่ยังไงครับ
เออ
เห็นข่าวเงียบๆไป
ก็คงไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวคนเขาก็ลืมอ่ะ
เฮ้ยงั้นแบบนี้ ต้องฉลอง
ไปครับ
ไปกันครับเพื่อน ครับพี่แพท เพิ่งสอบเสร็จครับพี่แพท คืนนี้ ตั้มขอไป hang out กับ ไอ้ก้าไอ้ไมค์หน่อยได้ไหมครับ
อะไรอ่ะ ไหนบอกพี่ไงว่าจะไปดูหนังด้วยกัน แล้วทำไมไปกับเพื่อนอ่ะ นี่เห็นเพื่อนดีกว่าพี่ใช่ไหมตั้มเอาอีกแล้วนะ
เปล่าครับพี่แพทก็เพราะพี่สำคัญไงก็เลย มาขอก่อนน่ะ ได้ไหมครับ
เอ้ยตั้ม
ฮะ
พี่แพทเขาโอเคแล้วเหรอวะ
ก็หูชาเลยมึง เดี๋ยวเที่ยงคืนกูต้องไปหาเขาแล้วเนี่ย โดนเคอร์ฟิวอ่ะ
เฮ้ย นี่มึงโอเคจริงๆเหรอวะ
เออช่างกูเถอะ มาดื่มดื่มดื่ม
เฮ้ยไอ้ไม้
ไอ้ไม้
ดื่มเพื่อน
เออไอ้ไม้ แล้วที่มึงมาแดกเหล้านี่มึงบอกพี่มึงยังวะ
จะไปบอกมันทำไม
เชี่ยชิบหายแล้วว่ะ
เป็นเรื่องแน่
เฮ้ยมึงเบาๆ
ยัง
มึงพอก่อนไหม จะกลับก่อนไหมวะ
เดี๋ยวก็เมาตายห่าหรอก
กูเพิ่งเริ่ม
เฮ้ยไอ้ไม้
เดี๋ยว มึงก็รู้
จะห้ามกูทำไมเนี่ย
ไอ้ไม้เมาเป็นงี้ทุกทีอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ เอ้ย ของกูเว้ย เป็นใคร ของกูเขามองกูมาตั้งนานแล้วเขามาชนแก้วกูก่อนแต่เขามองกูก่อนไงแต่เขามาชนแก้วกูก่อน
เป็นเรื่องอะไรสัตว์
เฮ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกันกูเป็นหมอ
โทษครับโทษครับโทษครับ
เพื่อน
เมากครับ
อะไรวะ
หมอเหม่อที่อะไรอ่ะออกมานี่เลย
ปล่อยเหี้ยอะไรล่ะมองทีไรเป็นงี้ทุกทีครับกูจะไปเต้น
เฮ้ย
ไงไอตัวแสบ ไม่รู้จักผมดีแล้วหรอ
เดี๋ยวได้รู้จักแน่
คิดจะเป็นเมียพี่อ่ะ อย่าดีๆแต่ปากครับน้อง
เฮ้ย ไอ้ไม้วันเน็ตเลยว่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
จากที่จะเงียบมันดังกว่าเดิมอีก
เฮ้ยเพื่อนกูเป็นคนดังว่ะโคตรฮอตเลย
มึงจะไปจูบกับเขาแทนกูปะล่ะ
อ้าว นี่มึงพูดเองนะว่ามึงไปจูบกับพี่ไนท์อ่ะ
ไอ้ตั้มไอ้สัตว์ดูไอ้ไม้ดิแม่งเครียดหมดแล้ว
เออ
มึงก็ยืนกวนตีนมันดิ
มึงด้วยแหละ
เอาไงดีวะ กูไป drop เรียนดีปะ
อ้าว ไหนมึงบอกอยากเรียนจบไปพร้อมกัน
เออ
ไม่ พี่โบให้ตามไปเจอที่ห้องกิจอะ
ยังไงวะ
ไม่รู้ว่า
เรื่องอะไรวะ
ไม่ ช่วงนี้ยุ่งไหม
นิดนึงครับอาจารย์
แต่ต่อให้ยุ่งแค่ไหนอ่ะก็อย่าลืมหาเวลามาทำกิจกรรมบ้างนะชีวิตมหาลัยอ่ะสนุกที่สุดแล้วจ้ะ
ครับ
คืองี้จ้าปกติแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาได้จัดงานการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนให้กับมูลนิธิของโรงพยาบาลแล้วปีนี้คณะแพทย์เราอ่ะก็เลยคิดว่าจะจัดทำละครเวทีขึ้นมาที่รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยติดเชื้อ HIV อ่ะ แต่เพื่อว่าให้ละครเวทีเนี่ยมันน่าสนใจก็เลยต้องหาอะไรใหม่ๆ
ครับ
และซึ่งอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คือ เราจะทำละครเวทีโรมิโอแอนด์จูเลียตจ้ะ <laughs> อันนี้ยังไม่ใหม่เท่าไหร่แต่ที่ใหม่ก็คือเราจะใช้นักแสดงเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย เพื่อเฉลิมฉลองให้กับการมีสมรสเท่าเทียมกันในประเทศไทยจ้ะ
ครับ
ซึ่งโรมิโอเนี่ยก็จะเป็นนายไนท์เฮดวักปี 4และจูเลียตก็คือ ไมค์จ้ะ
ครับ ฮะ เดี๋ยวนะครับอาจารย์ แล้วทำไมต้องเป็นผมกับพี่เขาอะ
ก็นายไนท์เขายืนยันเลยนะว่าจะต้องเป็นเธอ
ต้องเป็นผม
ใช่จ้ะ พี่ต้องรบกวนเธอจริงๆ
ก็ได้ครับอาจารย์ แต่ผมมีเงื่อนไขนะครับ
อะไรเหรอจ๊ะ
ผมจะเล่นกับหมอไม้ แฟนผมเท่านั้นนะครับ
ครับ อะไรของพี่นักหนาเนี่ย ยุ่งกับผมอยู่ได้
แต่พี่พูดจริง
พูดว่าผมเป็นแฟนพี่ เราต้องเล่นละครเวทีกับผมเท่านั้นเนี่ยนะ
ก็เราพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าเราเป็นเมียพี่อะ
อ่ะถ้าจะหาเรื่องกันก็มาดิ มาดิ
ขอโทษ ขอโทษที่ทำอะไรไม่คิด ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม
นี่พี่เกลียดผมขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่ได้เกลียด แค่ชอบ คราวนี้จะไม่ปล่อยไปอีกแล้ว
ผมฝากเอกสารนี้ไปให้อาจารย์หมอหน่อยนะครับ อ้าวไอ้กัน
เออ
ตั้งแต่ปีใหม่หายหัวไปแล้วมึง
กูก็อยู่นี่ทุกวัน มึงอะไม่เห็นเอง
มึงเล่นหายตัวเร็วอย่างกับผีกลัวเจอใครไง แล้ว มึงกับน้ำฟ้านี่
ยังไม่ได้คุยกันว่ะ ณัชชาบอกมึงเหรอ
เออ แล้ว มึงกับน้องเปอร์อะได้กันปะ
ไอ้ณัชชาบอกเหรอ
กูรู้มาจากคนอื่นครับ เขาบอกว่ามึงหายไปกับน้องเขาทั้งคืน คนอื่นเขาคงคิดว่ามึงตามน้องเขาไปซ่อมท่อประปาที่บ้านมั้ง
พรุ่งนี้เรามีนัดคุยเรื่องละครเวทีกันนะ
เออ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้กูทำละครเวทีแล้วนะ เดี๋ยวหาว่ากูหนีใครอีก
มึงไม่เหนื่อยเหรอวะ
เออ ทำงานเยอะๆ จะได้ลืม
ลืมอะไรเหรอครับหมอ
ไอ้เปอร์ มึงลากกูมาที่นี่ทำไมเนี่ย
เอาหน้าหมอ คลายเครียด
ไอ้เปอร์
อ้าว ไหนหมอบอกว่าไม่เล่นน้ำไง
นี่กูต่อให้นะเนี่ย
จริงๆอะผมก็ต่อให้หมอ ผมกลัวว่าหมอจะน้อยใจผมเลยต่อให้ก่อน
คนอย่างมึงอะนะ
เปอร์ อีกรอบไหมล่ะ
หัวพอแล้ว เฮ้ย
อากาศดีจังเลย
ร้อนสัตว์เลยดีที่อะไรไอ้เปอร์
หมอว่า ระหว่างตุ๊กตานี่กับผมอันไหนน่ากอดละกัน ผมชนะขาดเลยใช่ไหมล่ะ
อารมณ์ไหนของมึงวะเนี่ย วันนี้มาทำดีกับกูเพื่อ
ก็อยากหาอะไรสนุกสนุกทำด้วยกันไงได้ดูแลหมอบ้างเลี้ยงข้าวหมอ ช่วงนี้หมอดูเหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยเป็นปกติอยู่แล้ว กูชินแล้ว
นี่ไง เพราะหมอชินแล้ว ไม่รู้ตัวเลยดิว่าตอนเนี้ย ตัวเองสภาพโคตรแย่ หมอถึงต้องมีคนดูแล จนส่งหมอเข้านอนไง
ส่งเข้านอนหรือทำอะไร
ก็ทำให้หมอนอนหลับง่ายขึ้นไง
<laughs> ไม่ต้องว่ะ
ผมจริงจังนะหมอ ผมจริงจังกับหมอ ถึงหมอไม่เชื่อก็เหอะ
พรุ่งนี้กูว่ากูคงต้องเริ่มทำละครเวทีละ กูคงไม่มีเวลา
ผมไปส่งข้าวให้หมอเองครับ
ก็กูบอกกูไม่มีเวลา
นี่ไง หน้าที่แฟนที่ดีอย่างผม ถึงต้องไปส่งข้าวให้หมอไงครับ
มึงมั่วอะไรเปอร์ ใครเป็นแฟนมึง
อ๋อ ลืมไป กันเป็นเมียผม
เมียเชี่ยอะไร